มาพี่น้องผม มาเก็บเอา <laughs> เฮ้ยคนโคตรหมานพี่น้องผมจักสิว่าจังใดเนาะครับเนาะ คนโคตรหมาน พี่น้องว่ากินได้บ่ได้อีกเรื่องหนึ่งได้ครับเด้อ ครับสวัสดีครับพี่น้องผมขอว่าตอนตีสามกับบ่าวมี มีเห็ดแปลกๆดีๆมานำเสนอพี่น้องทุกมือทุกเว้นเนาะครับพี่น้องเนาะ อย่าถิ่มอย่าปาอย่าลาอย่าล่างกันเด้อพี่น้องเด้อกับช่องอีสานบ้านข่อยเองของเฮามีแนวดีๆมานำเสนอทุกมือพี่น้อง บ่ฮู้ว่าอีหยังแน่ อ่ามันเป็น เห็ดนี่ก็มี นะครับเนาะ อืมหรือพี่น้องต้องการมักเห็ดอันนี้ เฮาก็มีให้พี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับนี่แหละครับบ่าวมีเนาะครับเนาะ บ้านนี้ลักษณะเอาไปของบ่าวมีคือแจกฟรีนะครับเนาะบ่ขายให้เป็นเงินเป็นทองให้ยาก ให้ลำบากพี่น้องพี่น้องผมคือเอาไปแจกกันกินผู้ใดอยากก็ทักมาแต่ว่าก็สิบ่ได้ผู้ละหลายเพราะว่ามือหนึ่งบ่าวมีก็เก็บบ่ได้หลายแต่ว่าถามว่าอิ่มง่ายบ่อิ่มแน่นอนพี่น้องผมไปจัดการเก็บพี่น้องเลย ว้าว เย้ กินได้บ่พี่น้องว่าเห็ดอันนี้ส่วนตัวบ่าวมีว่ากินได้อืม ส่วนตัวบ่าวมีว่ากินได้มา ถ้าพี่น้องท่านใดว่ากินบ่ได้ก็บอกมาเลยครับเด้อ เต็มโซนแน่นอนมื้อนี้ เออเต็มโซนแน่นอนมื้อนี้ คอยเก็บไปนี่แล้วมีผู้ใดมาญาติพี่น้องผมมีผู้ใดเข้าป่าเด็กแบบบ่าวมีอีกแล้ว ข้าเจ้าสีมาตอนว้ายนี่ ต้องเปิดไปน้ำใบใหม่เด้พี่น้อง นี่ เกิดยุ่งสิพี่น้องจำเห็ดขาวที่บ้านมีเก็บได้บ่ ออกลักษณะเดียวกันเลย แต่ว่าดอกอันนี้อย่าแข็ง บ่เป็นหยังดีคือเก่า ดีคือเก่า เก็บเอาพี่น้องเอ้ย ปีละเทียถอนตัวหาเห็ด อืม อืม ว้าว ว้าว โอ้เย่ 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 อ่าเย่ ว้าว อืมเป็นยังไงมันสิพอแจงแล้วตัวนี้ บอกแล้วอยู่กับบ่าวหมีใจเย็นๆ อยู่กับบ่าวหมีบ่อดตายคันคนมักกินเห็ดนะ เชียร์พี่น้องผมเชียร์ เชียร์ถือกับระเบิดผู้กองอีก็บ่เป็นศาสตร์ละเห็ดทางนั้นพี่น้องผมเห็ดทางนั้น เอาตามาใส่จังไดบ้าง บ่ได้มีเขามีของมาใส่เลยบ่าวมี สวยแล้ว บ่ฮู้ว่าสิมานปานนี้เนาะ โอ้นี่อีกพี่น้อง ว้าว โอ้ยเก็บเบิดมือบ่เบิดดินี่ เก็บเบิดมือบ่เบิดดินี่ อายะ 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 โอ้ยพี่น้องมันหลายอยู่ เฮ็ดจังไดดีพี่น้อง จังสิเบิด เฮ็ดจังไดดีจังสิเบิด โอ้ว้าว นี่แหละครับมันสิอยู่ใต้ใบตองแนวนี่มื้ออื่นแฮงสิหลายกว่านี้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวมีพามาเบิ่งเลยครับเด้อ มื้ออื่นสิเกิดหลายกว่านี้พี่น้องผม มื้ออื่นสิเกิดหลายกว่านี้ นี่ นี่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  ต้องเคลียร์แต่ว่าบ่าวมีสิบ่ใส่วิธีเคลียร์ ดอกไหนพอยังเอา อุ้ยเจอเห็ดแปลก เจอเห็ดแปลกแล้ว เย่ เย่ เจอเห็ดแปลกพร้อม ว้าว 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 โอ้ shit โอ้ว้าว ว้าว โอ้ shit บ้ามีว่าบ่เบิดซ้ำพี่น้องว่าเบิดซ้ำหนีอยู่บ่พี่น้อง บ้ามีว่าบ่เบิดซ้ำหนีมาบ้ามีว่าบ่เบิดซ้ำหนีอันนี้ได้แจ้งเลยนี่ อืมได้แจ้งแล้วหาไปใจเย็นไปพี่น้องเลย หาไปใจเย็นไปบ้ามีผ้าหา ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อบ้ามีมั่นใจว่าเบิดซ้ำนี่ โอ้ย ใส่ละเป็นจีอยู่บางหัน นี่ นี่พี่น้องนี่ว่าท่านเกิดออกมา นี่ จงไว้ นี่ก็ว่าท่านเกิดออกมา นี่ จงไว้ โอ้นี่ นี่ บ้ามีสีจงไว้เลยครับเด้อนี่ นี่สองดอกนี้นำสีจงไว้ อ่าโอเคนะครับเนาะจะมาเก็บเอาหลอบบาย แต่ว่าอันจังสีเขาต้องเอาพี่น้อง <laughs> สุดยอดพี่น้องว่าเห็นอีหยังบอกเลยนะครับเด้อกินได้บ่ได้ กินได้บ่ได้อย่าให้บ้ามีเสียเวลาพี่น้องผม อย่าให้บ้ามีเสียเวลาเลยครับเด้อ อ่าขันกินได้บ่ได้ก็บอกพี่น้องเอ้ย บอกบ้ามี โอ้นี่พี่น้อง มีแต่อันเดียวพี่น้องเอ้ย มีแต่อันเดียวพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ด อี พี นี่พี่น้องสิมวนสิซืนไปนำบ้ามีหลายอยู่ดอกเนาะครับเนาะ มันต้องกินได้พี่น้อง กินบ่ได้มันบ่เกิดยุ่งสีดอก เอาว้าว ว้าว อุ้ยแม่นเบิดพี่น้องเลย คันเฮ็ดคลิปสั้นนี่ คันเฮ็ดคลิปสั้นนี่รวยตายเลย อ่า แต่บ่ได้ ช่องแดงเขาถ่ายอยู่ นี่หน่อยโพดโอ้อันนี้มันต้องเคลียร์พี่น้องผมมันต้องเคลียร์ มันต้องเคลียร์ อุ้ยเบิ่งทีละเนี่ยรุดละ นี่พี่น้องผมนี่เห็นว่าคันเอาเคลียร์มันก็ได้ยังสี่ละนี่ มันต้องมีผู้เอาพี่น้องเสียบ่ว่ามีผู้เอา ผู้กินเป็นเพิ่นเอาล้านเปอร์เซ็นต์ผู้กินบ่เป็นบ่กล้าได้บาดนี่ผู้บ่เคยกินมันก็เสียโอกาสไปผู้กินเป็นเพราะว่าพี่กายบ้ามีเก็บไปให้เอ่อ ว้าว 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 พี่กายบ้ามีเก็บไปให้ผู้เอ่อ เพิ่นกินเพิ่นเอาตาหนึ่งเพิ่นเอาเบิดเลยพี่น้อง ตาหนึ่งเพิ่นเอาเบิดเลย เฮ็ดอันนี้ล่ะ ว่าอยากผากเห็นหอยเชียววะนะ พอดีแจงสดพอดีครับ อันนี้เกิดจังสีเขาว่าเอาจงไว้ จงไว้เก็บรอบสองพี่น้องเอ้ย โอ้ยเตะพี่น้องเตะก็มีนี่แหละมันมันอยู่ต่ำครับเห็ดอันนี้มันอยู่ต่ำมันเกิดอยู่ต่ำ เขาจำเป็นเนาะครับเนาะ โอ้ยอันนี้เขาก็เกิดพี่น้อง อันนี้เขาก็เกิด จงไว้ จงไว้ โอ้ยนี่ดอกหนึ่งบอกแล้วพี่น้องบ่ได้ออกจากป่าเด้อมื้อนี้ บ่ได้ออกจากป่าพี่น้อง คันเกิดแนวนี้ ตาย ตายก็มาหลายคักแท้ โอ้ย มันต้องกินได้ อ่านี่ มันจะอยู่ต่ำๆอย่างสีพี่น้องนี่ค่อยเปิดใบตองเอาครับ อ่าบางเรื่องเด้อพี่น้องเด้อเก็บเห็ดตีสามตีสี่กับบ่าวมีเนาะครับเนาะผู้ใดถนัดหัวคำก็เอาหัวคำบ่ได้ว่า ส่วนตัวบ่าวมีมาตีสามตีสี่ ซุ่มอยู่ถึงพ่นดอกกอๆแก่ๆบ่าวมีบ่เอาเลยเด้ บ่าวมีปล่อยเลย เกิดหลายดิพี่น้อง เกิดหลายเว้ย โอ้ยดอกน้อยๆนี่เนี่ยบ้ามีจงไว้ จงไว้ไม่เก็บรอบสองกันเลยพี่น้องผมแบบนี้ ทารอบสองพี่น้อง ทารอบสองได้เลย ผู้ใดกินได้เฮาก็เอาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะไผกินบ่ได้เฮาบ่ว่าเอาได้เฮ็ดปวกอีกเอ้า ไป อยู่บ่อยู่ดีบ่ว่าดี ได้เฮ็ดปวกอีกอ้า เฮ็ดปวกเฮ็ดปวกอีเขียว พุ่นบักหอยมองสิกินมันหอยเลีย เห็นบ่พี่น้องนั่น นั่นบักหอยสิกินมัน เออ ก็ญาติกันแล้วบักหอยมันก็หาเห็ดกิน เฮาก็หาเห็ดกิน ผู้ใดพอก้อนผู้นั้นดี ว้าว โอ้ว้าว โอ้ยทางพี่แห้งหลายพี่น้อง ต้องใส่คำว่าโคตรของโคตรหมานพี่น้องผม อ้อมโพ่นอยู่มีแต่อันเดียว โอ้ อ้อมโพ่นอยู่มีแต่อันเดียว ว้าว ว้าว โอ้ย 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 ว้าวว้าวเฮ็ดอีหยังเลี้ยงเลียงอุ้ยทางพี่แห้งเต็มอยู่พี่น้อง โอ้ย เดี๋ยวระดับอยู่เก็บว่าต้อง อี พี สองดินี่ ต้อง อี พี สองพี่น้องผม ว้าว ว้าว โอ้โหนี่ห้อมที่เหยียบมูลบดไปเรียนเอาถุงก่อนเรียนไปเอาถุงก่อน มูนี่ มูนี่ ว้าว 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 ว้าวว้าว ว้าววุดอีกดอกนึงบักใหญ่โอ้ย นี่ขนาดเจ็บเล่นๆดิ เดี๋ยวไปปิดถ่ายอยู่กับ ไอ้นี่แจ้งต่อ อี พี สอง ไปปิดฉากอยู่กับเฮ็ดอันนี้มันแปลกตาแห้ง มันแปลกตาแห้งแสดงว่ามันเกิดแล้ว แสดงว่ามันเกิดแล้วพี่น้อง โอ้ว้าว อ๋อนี่พี่น้อง เพิ่นว่าราคาแพงคักว่าซั่นอยู่อันต่างประเทศ เฮ็ดหาดดินี่แม่นบ่ สีเหลืองๆนี่ กินได้เด้นี่ ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผม ไปต่อกันอยู่ช่องฟ้าอีกจัดไปยาวๆ